I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy,
ก็สวัสดีทุก คนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่องแก้วมินิอีกแล้ว
gon' see what's left of me, gon' see success in me.
นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต
The rest, I just be the best at what I know.
น้องดรีมให้ดูนะครับ
Better than the rest, just watch me go.
ก็จะ เตรียมรถไปออกทริปวันที่
Put me to the test and watch me go.
ยี่สิบเก้า นะครับ
This is my quest, I'ma make it known.
วันเสาร์ที่ ใกล้จะถึงนี่นะครับ
They call me.
ก็จะมาเตรียมรถออกทริปนะครับ ทริปนี้ก็จะเป็นทริปแรกของน้องดรีมของเรานะครับ ก็จะเป็นทริปแรกเลยนะครับนะครับ ก็จะไปทริปที่แก่งคันสูงนะครับ ผมก็จะเอาน้องดรีมไปนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตสภาพรถให้ดูนะครับ
Okay.
ตอนนั้นผมใส่เป็นชุดสีตรงนี้ใส่เป็นสีส้มนะครับ น้องเอา เอามาใส่นะครับ ใส่เป็นสีส้มนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วนะครับ ตรงนี้ผมใส่เป็นสีดำนะครับ เป็นแคปล่านะครับ แคปล่าลอยน้ำนะครับ ผมไม่อยากเอาสีชมพูมาใส่นะครับ เพราะว่ามันต้องตัดตรงนี้นะครับ ตัดขอบตรงนี้ออกนะครับ ผมเสียดายนะครับ ตรงนี้เป็นชิ้นเก่าของผมนะครับ เป็นชิ้นเก่าของผมนะครับ ผมได้ใส่เป็น เป็นโช้คโช้คแก๊สนะครับ ผมก็เลยได้ปาดนะครับ ตอนนี้ผมได้ซื้อใหม่แล้วนะครับ <coughs> ชุดสีตรงนี้เป็นชิ้นเก่าทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็เลยเอามาปาดตรงนี้นะครับ ให้ให้มันได้ทรงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทรงของดรีมของเรานะครับ ท่อก็เป็นท่อ พี วาย เอส นะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะเฟซไว้ให้นะครับ ถ้าใครอยากได้ท่อ พี วาย เอส นะครับ ก็ทัก ก็ลองทักไปสอบถามได้นะครับ ท่อ พี วาย เอส นะครับ น็อตพอร์ตนะครับ ก็ช่างออฟส่งมาให้ใส่นะครับ ถ้าใครอยากได้อะไหล่รถเชงนะครับ หรือน็อตสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ทักไปหาช่างออฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะเพจไว้ให้นะครับ สภาพรถก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเตรียมรถไปออกทริปนะครับ นี่นะครับ ก็จะให้ดูสภาพโดยรวมนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ก่อนผมตั้งชื่อให้น้องดรีมนะครับ เป็นน้องคิตตี้นะครับ เพราะว่าผมทำสติกเกอร์เป็นคิตตี้ทั้งคันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปคิตตี้นะครับ หัวตรงนี้ก็เป็นรูปคิตตี้นะครับ นี่นะครับ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ โช้คก็เป็นโช้ค เอส พี เอ็น นะครับ ปรับ rebound ได้นะครับ นี่นะครับ ปรับ rebound ได้ปกติเลยนะครับ ผมก็จะขี่คันนี้ไปออกทริปนะครับ ส่วนแฟนผมก็จะขี่ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ คันนี้นะครับ ขี่คนละคันนะครับ แต่ถ้าไปออกทริปจริงๆผมก็จะใส่บังโคลนท้ายนะครับ ชุดสีก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปใส่อีกอันนึงนะครับ เพราะว่าสภาพนี้ไปน่าจะไม่รอดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสตาร์ทให้ฟังเสียงสักนิดนึงนะครับ แต่ผมจะไม่เบิ้ลนะครับ ตอนเดินเบาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะไม่เบิ้ลนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับ มีแต่บ้านคนนะครับ ผมก็จะสตาร์ทให้ฟังเสียงนิดนึงนะครับ ก่อนไปออกทริปนะครับ วันเสาร์วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ถ้าใครไปก็เจอทักได้นะครับเสียงท่อก็จะประมาณนี้นะครับ พอครับ เสียงดังนะครับ สภาพรถก็จะประมาณนี้นะครับ เช็ค เช็คสภาพก่อนไปออกทริปนะครับ ชุดลูกก็เป็นห้าสามนะครับ ห้าสามร่างเดิมนะครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมาอัปเดตสภาพให้ดูเฉยๆนะครับ ก่อนไปออกทริปนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ